สวัสดีจ้า เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส.มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลูกค้า ที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด-19 ระลอกใหม่ ผ่านโครงการธอส.รวมไทยสร้างชาติปี 2564 ด้วย 2 มาตรการการช่วยเหลือประกอบด้วย 1. พักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน ระยะแรกเป็นเวลา 3 เดือน 1 พฤษภาถึง 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติ ไม่เป็น NPL ไม่อยู่ขั้นตอนของกฎหมาย และไม่อยู่ระหว่างทำข้อตกลงประนอมหนี้ ครอบคลุมทั้งลูกค้าที่ไม่เคยหรือเคยใช้ หรืออยู่ระหว่างใช้มาตรการความช่วยเหลือเดิมของธนาคาร โดยต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด-19 รวมถึงไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ตามสัญญาเงินกู้ มาตรการที่ 2 พักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน พร้อมลดดอกเบี้ยลงเหลือ 3.90% ต่อปี ระยะแรกเป็นเวลา 3 เดือน 1 พฤษภาถึง 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับลูกหนี้ที่มีสถานะ NPL และลูกหนี้ NPL ที่อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งจะพ้นสิทธิการปรับโครงสร้างหนี้ที่ใช้อยู่หากใช้มาตรการข้อนี้ โดยต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบอาชีพ หรือทำธุรกิจหรือการค้าเนื่องจากโควิด-19 โดยไม่สามารถผ่อนชำระเงินงวดให้ธนาคารได้ตามสัญญาเงินกู้หรือข้อตกลงปรับโครงสร้างหนี้หรือคำพิพากษา เปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ผ่าน Application GHB ALL ระหว่างวันที่ 11 ถึง 29 พฤษภาคม 2564 โดยสามารถอัปโหลดหลักฐาน ยืนยันว่าได้รับผลกระทบทางด้านรายได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ให้ธนาคารพิจารณาเช่นสลิปเงินเดือน
กดติดตามและกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ